ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC บ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรี Channel ทุกท่านและผู้ที่ผ่านเข้ามาชม เพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรีทาง YouTube Channel นะครับ คลิปนี้ วันที่ 16 นะครับ ธันวาคม 2565 นะครับผม เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับ นานๆได้เอาเข้ามาขายทีนะครับ ก็คือเจ้า Roland EA7 นะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าสภาพสวยงามสมบูรณ์ นะครับ หุ้มพลาสติกให้อย่างดีนะครับ งานดีครับ งานญี่ปุ่นนะครับผม นี่ครับ EA7 นะครับ สภาพสวยงามนะครับ ให้เลยครับ 98% นะครับ นะฮะนี่ครับ ใครที่เป็นสาวก Roland นะฮะอย่าพลาดนะครับตัวนี้นะครับ นะครับผม สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0651125849 นะครับ แต่ราคาก็จะตึงหน่อยนะครับ ของสวยนะฮะก็ต้องว่ากันไปตามราคานะครับผม นี่ครับ ตัวหนังสือยังชัดเจน นะครับ แจ่ม สวยงามครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดเครื่องดูนะฮะ นี่ครับ Roland นะครับ ระบบบูตเขาจะ เปิดมาทีละ2หน้าจอนะครับ Roland จะมี2หน้าจอ นะครับ จอหนึ่งจะเป็นฝ่ายจังหวะนะครับ จอหนึ่งจะเป็นฝ่ายเสียงนะครับผม นี่ครับ เปิดแล้วฮะเครื่องทำงานปกตินะครับผม ยังไม่ทันได้ล้างเครื่องนะครับ ดังทุกที่ เสียงดีครับ ชาชาชาเอเชีย สไลด์นะครับ สไลด์ทำงานหมดนะครับ เนี่ยสไลด์ทำงานนะครับผม บอกเลยครับว่าใครมองหา Roland E7 นะฮะ ตระกูล Roland นะครับ เสียงดีเสียงเยอะนะครับ ต้องตัวนี้เลยครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ ครับหุ้มพลาสติกนะฮะกันรอยให้อย่างดีนะครับผม สนใจติดต่อ 065-112-5849 บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับเอาให้ไวนะครับเอาให้ไว ผมเชื่อเหลือเกินว่าตัวนี้ไม่น่าจะเกิน3วันนะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะเกิน3วันสำหรับ FC คนใดที่เคยสอบถามเข้ามาแล้วนะครับรีบเลยครับผม สนนราคาอยู่ที่ 27,500 นะครับ 27,500 นะครับ รีบด่วนเลยครับผม ช่วงนี้คีย์บอร์ดหายากนะครับเอาไว้ไปเล่นปีใหม่นะครับนี่ครับจอสดใสปิ๊งๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ ใครที่มองหา Roland EA7 ไม่ควรพลาดครับ กับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ 065-112-5849 นะครับ Roland นะครับ EA7 นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยงามครับสวยงาม นะฮะขอบคุณครับ รีบโทรเลยครับรีบโทรเลย ให้เวลาไม่น่าจะเกิน 2-3 วันนะครับไปแน่นอนครับผม